ถูกญาติวางแผนร้ายเพื่อที่จะเคลมเงิน 120 ล้าน มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ครับข่าวนี้ดังมากเลยนะครับ ออกโหนกระแสด้วยนะครับ เพราะว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ พบว่าตัวเองเนี่ยทำประกันถึง 50 ฉบับ และที่สำคัญนะครับ ทุนประกัน 120 ล้านนะครับ ที่ทราบก็เพราะว่าสามีเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสร็จแล้วเขาก็เลยอยากจะทำประกันชีวิตให้สามีเขา แต่ว่าบริษัทประกันแจ้งว่าสามีคุณมีประกันชีวิตอยู่เยอะแล้ว มันมาโป๊ะแตกตรงที่ว่าเขาไปสืบได้ว่าผู้รับผลประโยชน์คือญาติคนดีของเขา และที่สำคัญนะครับ อุบัติเหตุที่ผ่านมาเนี่ยใช่การวางแผนร้ายเพื่อที่จะหวังเคลมเงินประกันหรือเปล่า เขาจึงไปแจ้งความมันเลยเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาเลยครับ จึงมีคำถามเกิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ ถ้าคนอื่นมาทำประกันให้เราโดยที่เราไม่รู้ แล้วเขาเป็นผู้รับผลประโยชน์ มันทำได้จริงไหม จริงๆ การทำประกันให้คนอื่นนะครับ สามารถทำได้ แต่ต้องมีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น พ่อทำให้ลูก ภรรยาทำให้สามี รวมถึงธนาคารนะครับทำให้ลูกหนี้ และที่สำคัญนะครับ ผู้เอาประกันต้องรับรู้ด้วย และเซ็นเอกสารเอง รวมถึงถ้ามีการตรวจสุขภาพต้องตรวจสุขภาพเองด้วย ถ้าไม่มีพวกนี้ถือว่าผิดกฎหมายทั้งการปลอมแปลงเอกสารและฉ้อโกง เลวร้ายไปกว่านั้น ถ้ามีการวางแผนเพื่อเคลมประกัน อันนี้ติดคุกยาวเลยนะ แล้วเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร เพื่อไม่ให้คนอื่นนำชื่อเราไปทำประกัน โดยที่เราไม่ได้รับรู้ 1นะครับ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวไปกับคนที่ไม่น่าเชื่อถือ 2 ควรมีการสอบถามทุกครั้งเมื่อมีการเซ็นเอกสารเกี่ยวกับประกัน ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่ต้องเซ็นเลยครับ 3นะครับ ควรหมั่นตรวจสอบประกันภัยของตัวเองเป็นระยะ อ้าว แล้วตรวจสอบยังไงล่ะ วิธีการง่ายๆนะครับ โทรเข้าไปที่บริษัทประกัน หรือโทรเข้าไปที่ 1186 คปภ.สายด่วนครับ รับรองตรวจสอบได้ทุกบริษัทประกันเลยครับ เอ้า แล้วถ้าเขาเอาชื่อเราไปทำประกันแล้วล่ะครับ วิธีแก้เกมง่ายๆเลยครับ แจ้งยกเลิกไปเลยครับ เราแจ้งยกเลิกได้ เพราะเราเป็นผู้เอาประกัน
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ